เพื่อนๆเนี่ย เช้าขึ้นมาเนี่ยแบบ ไม่มาไม่ได้เลย เหมือนกับต้องเห็นสักหน่อยก็ยังดี นะเพื่อนๆ คือเราทำของเราไว้ เราปลูกของเราไว้เนี่ย พอเราเห็นความเติบโตของเขาเนี่ย มันก็แบบ มันชื่นใจไง มันชื่นใจเนี่ย การปลูกผัก สวนครัวไว้กินเองเนี่ยปลอดสารพิษทุกอย่างเพื่อนๆ นี่กำลังดกเลยออกดอกก็พรึบพรับพรึบพรับเนี่ย นี่มันมีความสุข มีความสุขจริงๆใครลองทำดูนะ อันนี้กะเพรา นะ ตอนปลูกตัดยอดหมดนี่แตกพลึบ เดี๋ยวก็เป็นบอนไซ นะ นี่ถั่วฝักยาวก็คือแบบมันมีช่องว่างของมะเขือไง เดี๋ยวถ้า ขึ้นลาวแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจมะเขือแล้วเขาก็ขึ้นของเขาไป มันพืชคนละอย่างกัน มันทำได้นะ เนี่ยช่องว่างของมะเขือเราก็เอาถั่วฝักยาวมาแซมไว้ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นของเขา อันนี้คือลดอย่างได้สองอย่างทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยดินฉ่ำอย่างเงี้ยรับรองได้งาม สุดยอดไปเลยนะ ถ้าไม่มีเพลี้ยมีอะไรมารบกวน เราไม่เสียหายแน่ เราได้กินได้ผลประโยชน์แน่นอน นี่ <laughs> อุ้ยมะเขือก็งามเนาะ ได้น้ำจากที่เราลดถั่ว คือทำให้เต็มที่สำหรับ เมล็ดพันธุ์ใหม่ ให้เขาขึ้น ให้เขางอกขึ้นมา นี่เนี่ย นี่รุ่นพี่เป็นไง หาเสาหาหลักเลื้อยกันแล้ว นี่พันเป็นเกลียวขึ้นมาแล้วนี่ เห็นไหม ไวมากถั่วเนี่ยนะ นี่ก็เอามะเขือปลูก แซมไว้ นะคะ เขาไม่ได้แย่งอาหารกันหรอก ก็ โตได้โตเอาอะนะ นี่ โอ้โห เพื่อนๆ เนี่ย เพื่อนๆเนี่ย นี่ยอดแรก ยอดใหญ่เราตัด เอาไปผัดกินกับมาม่าแล้ว ส่วนอันนี้ยอดที่แตกมาใหม่นะ เนี่ย งามทุกยอดขึ้นเลื้อย โอ้โห เขารู้เนาะ เนี่ย เขารู้เลยว่านี่คือที่เขาไต่ขึ้น นี่เห็นไหม พันเป็นเกลียว เพื่อนสังเกตไหมว่าไปทิศทางเดียวเนี่ย พันมานี่ มานี่ เนี่ยแล้วก็พันอย่างเงี้ย เนี่ย เหมือนกันทุกอันเนี่ย นะคะ เขาพันวน วนอย่างเงี้ย วน วน นะ เนี่ย เหมือนกันทุกอันเลย อันนี้ไม้พอไหมเนี่ย พัน หลักเดียวกัน จะไหวไหมนี่ยอดเยอะจังเลย ต้องเอาไม้มาเพิ่มไหม เดี๋ยวลองดูก่อนนะ เดี๋ยวดูสถานการณ์กัน คือไม่ให้ยอดเขาพันกันเองไง ให้เขาพันไม้ขึ้นไปให้ได้ เนี่ย สุดยอดไหมเพื่อนๆ เพราะเห็นแบบเนี้ยเราต้องมาทุกวันอยู่แล้ว เราจะได้รู้ว่าในส่วนไหนที่เขายังไม่ ได้รับความเสมอภาค เราก็ต้องมาดูแลให้เขาไง นี่เลย คือแบบทำแล้วก็เราก็มีความหวังของเรานะ จะได้ผลขนาดไหนมันก็แล้วแต่ จังหวะ นะคะนี่เตรียมอีกแล้ว นี่ทำเป็นสองราวแล้วก็ นำไม้เป็น มุมฉาก เป็นสามเหลี่ยม นี่นะคะ สูงค่ะ แต่คงต้องใช้ไม้จำนวนเยอะหน่อยเพราะว่าหลุมหนึ่งบางทีมีอยู่ 3-4 เม็ดก็มี แล้วขึ้นทุกเม็ดอย่างเงี้ย นี่นะคะ มีสองราว ก็ทำวางแผนไว้ให้มันเป็นมุมฉาก นะคะ นี่ ลุ้นกันต่อไปค่ะทำอะไรไม่ลุ้นคงไม่มีอ่ะลุ้นทุกอย่างเพื่อนๆนี่สวนโกโก้เรากล้วยก็ ออกยอดงามแล้ว นะคะ นี่คือเหตุผลว่าที่ต้องมาทุกวันเพราะ มาดูเขาความเจริญเติบโตเป็นยังไงนะคะ เอาละคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะความสุขยามเช้าจ้ะ